สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาจะมานำเสนอโปรแกรม วลัยลักษณ์ University Student Record Management System นะครับ นั่นก็คือระบบการจัดการบันทึกข้อมูลของนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั่นเองนะครับ ก็มาดูการทำงานเลยครับ โอเคครับหน้าพอเปิดเมนูขึ้นมาเราก็จะเจอเอ่อเมนูด้วยกัน ห้า เมนูนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมนูแรกก็คือ Add Record Student ก็คือเอ่อบันทึกข้อมูลของนักศึกษานะครับ อันที่สองก็คือ List Record Student ก็คือดูรายชื่อที่นักศึกษาได้บันทึกไว้แล้วนะครับ ส่วนอันที่สามก็คือ Edit Record Student ก็คือเราจะแก้ไขข้อมูลของนักศึกษาคนคนนั้นได้นะครับ ส่วนอันที่สี่ก็คือ Delete Record Student ก็คือทำการลบข้อมูลที่นักศึกษาได้บันทึกไว้นะครับ ส่วนอันที่ห้าก็คือ Exit ก็คือออกจากโปรแกรมนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูการทำงานในเมนูที่หนึ่งกันเลยนะครับ กดหนึ่งโอเค มันจะเด้งเนี่ยครับมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ enter name แล้วก็ให้ใส่ชื่อไปนะครับ เป็นภาษาก่อนครับ โอเคครับ กด enter ใส่อายุครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ใส่รหัสนักศึกษาไปครับ แล้วก็ใส่จังหวัดที่เราอาศัยอยู่ แล้วใส่เบอร์โทรครับ แล้วกด enter แล้วมันก็จะถามว่าคุณต้องการเอ่อจะเพิ่มข้อมูลของนักศึกษาอีกไหม ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มการบันทึกของนักศึกษาคนต่อไป เราก็กด yes ครับ แต่ถ้าไม่ก็กด no แต่อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ ถ้ากด Y ก็มันก็จะเป็นแบบลักษณะเดิมเลยครับ ก็คือการเพิ่มชื่ออายุรหัสนักศึกษาเหมือนด้านบนนี้เลยครับงั้นผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปครับ ผมขอกด N นะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้าเมนูหลักเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในหัวข้อที่สองนะครับว่า List Record Student ว่าการทำงานเป็นยังไง กดสอง กดเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับก็คืออันนี้ที่มีชื่อพวกนี้ก็คือผมได้ยกตัวได้ทำเป็นแบบทดสอบเป็นก่อนหน้านี้เลยนะครับ ว่าการทำงานมันได้ผลนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคครับนี่นะครับ ก็คือเราบันทึกไว้แล้วมันก็มีชื่อ โอเค อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็มันจะมีข้อความว่า enter your agree or student code save ก็คือ เห็นไหมครับ เอ่อ เพื่อนๆเห็นไหมครับ คืออันนี้คือมันยังไม่ได้เรียง เรียงเทียมันก็คือแบบ นักศึกษาคนไหนพิมพ์มาคือมันก็ยังสเปะสปะใช่ไหมครับ ก็คือ ผมก็ได้ทำ แบบ การจัดเรียงนะครับ ก็คือให้มันแบบ เรียงเลขจากน้อยไปมาก เรา เริ่มจาก เราสามารถเลือกอายุหรือ รหัสนักศึกษาก็ได้นะครับ ตามใจชอบ เลยครับ แต่ผมเลือกเป็นอายุนะครับ อันนี้ก็คือเราให้ใส่ว่า ทั้งหมดมีกี่คนที่ได้บันทึกมาแล้วนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นอายุนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้า ห้าคนเราก็กดห้าไป อ่า เราให้ใส่ตัวเลขตามที่เขาบันทึกมาเลยครับ อ่า ไอ ไอตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไอส่วนตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคครับ เรากด enter อ่า มันก็จะขึ้น sort by ไอ ดี student code มันก็จะเรียงให้เลยครับ อายุน้อยไปอายุมากนะครับ หรือไม่ก็รหัสนักศึกษาก็ได้ มันจะเรียงจาก เลขน้อยไปเลขมากนะครับ โอเคครับ ต่อมากด enter มันจะจะเด้งเข้าหน้า เมนูหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาอัน ที่สามนะครับ คือ edit ก่อนที่จะเข้าดูอันที่สาม แล้วก็ กลับไปดูก่อนว่าเราต้องการเปลี่ยน ชื่อของนักศึกษาคนไหนนะครับ แต่ผมก็ขอเปลี่ยน ชื่อผมเนี่ยไอเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ครับ โอเคครับ กดสาม edit เป็นพิมพ์เล็ก ชื่อที่ต้องการจะแก้นะครับ โอเค แล้วก็ ให้เป็นพิมพ์ใหญ่ให้หมด ให้เป็นพิมพ์ใหญ่แค่ตัวอ่า ทั้งหมดดีกว่า โอเค อันนี้คือเปลี่ยนชื่อแล้วก็กดมา มันก็ให้เปลี่ยนอายุนะครับ ถ้าเรากรอกรหัสผิดเราก็เปลี่ยนอายุ อะไรแบบนี้ได้ อ่า เปลี่ยน เป็นรหัสนักศึกษา โอเค จังหวัดก็เปลี่ยนได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหมดครับ เปลี่ยนแค่แบบตรงไหนที่ ผิด ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ โอเคครับ แล้วมันก็ถามว่า เอ่อ คุณต้องการที่จะ แก้ไขอีกหรือไม่ ถ้าเราต้องการแก้ไขอีกเราก็เหมือนเดิมว่ากด Y แล้วมันก็ให้แก้ไขชื่อเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าไม่ก็กด N โอเค ส่วนนั้นที่สี่นะครับก็คือ delete ก็คือการ ลบข้อมูลนักศึกษาที่บันทึกไว้นะครับ เราก็มาดูอันที่สองก่อนนะครับว่า เราต้องการที่จะลบอันไหน ข้อมูลนักศึกษาไหนนะครับ ผมก็เลือกเป็น ปิยะพลตัวตัว P พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดก็ได้ครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอเค ปิยะพลตัวพิมพ์ใหญ่ กดโอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือ มันก็ถามเหมือนเดิมครับ อันที่สาม ก็คือแบบคุณต้องการที่จะลบข้อมูลของนักศึกษาเพิ่มเติมไหม ถ้าเรา ไม่ต้องการก็กด no แต่ถ้าเราต้องการก็กด yes มันก็ให้พิมพ์ชื่อและลบข้อมูลนั้นๆไปครับ แล้วกด แต่ผมก็ขอยก ข้ามตัวอย่าง ยกตัวอย่างไปก่อน กด N นะครับ โอเค มันก็จะเด้งมาแล้วเราก็ไปดูในรายชื่อ เห็นไหมครับ ปิยพลที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมด มันก็ได้ลบออกไปจากโปรแกรมแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดู เมนูสุดท้ายกันนะครับ ก็คืออันที่ห้า ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือกดห้าแล้วก็ จบการทำงานของโปรแกรมนะครับ thank you ขอบคุณครับ